ชยาสนาคตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุ
จตุยิต พระมจาริสุปทักขินางกาย วาจากรรมังปทักขินางปัท ขินางมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาง นิกัตตวานลบันตัเทปทางขินเนภวตุสัพพมังคลังลัง ปเทวตาสัพพพุทธัง นัสสัทธาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังปเทวตาสัพพธัมมัง นัสสัทธาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทีภวันตุเต
พี่ไม้เพิ่งมาพี่ไม้
พี่ไม้เลยครับจะยืนมือไว้เลย <laughs> พี่ลุงก็สั่ง หาอะไรพี่ ผมฝึกติดยศสิบสี่วัน
ที่ไซเบอร์ ไซเบอร์นี่เกี่ยวกับพวก ออนไลน์ทั้งหลาย
พี่ไหม ไว้บังคับ ไว้บังคับ ยุ่งมาด้านนี้ครับ ไว้บังคับไว้บังคับ
วันนี้มาปิดท้ายกันค่ะ มาปิดท้าย สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่ครับด้วยดี ตรงนั้น อืม สาธุค่ะ เดี๋ยวที่เลย ตอนนี้ เยอะไปวัดขอสักรูปนี้มาปิดท้าย มาปิดท้าย ก็ที่ล้างสะอาดแล้ว
ใครมีหนังสือเปิดหน้าเจ็ดสิบหกครับ มีหนังสือเปิดหน้าเจ็ดสิบหกครับ
เดี๋ยวรอแผ่เมตตาด้วยกันมาก
ลองนี้ไหม น้องนุชนุชนุช
เดี๋ยวถ่ายสวยๆนะพี่ชอย ผมมันติดยศ
ติดยศนะ ไม่ว่าจะคุณจาน จะวัวมันบอก เมื่อวานลูกค้ามาที่บ้าน กว่าจะเสร็จเกือบห้าทุ่มเลย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ